สวัสดีฮะนี่คือรายการ Shooting นะฮะการโปรดักชั่นนี่นะ Windows ใหม่ของผม คือ Windows เจ็ด แล้วนี่ก็จะมาสอน วิธีการใช้โปรแกรม Fraps นะฮะ Fraps ใช้โปรแกรม Fraps นะฮะ Fraps เนี่ยโปรแกรมเนี้ยนะฮะ ที่ผมใช้อยู่ก็คือ เวอร์ชันนี้นะฮะสามสี่ห้านะฮะสามจุดสี่จุดห้านะฮะ แล้วก็อ่ะโทษที เอ่อลิงก์โหลด เดี๋ยวให้ไว้ที่เด็ด description เลยนะฮะผมอัพเอง Windows เจ็ด นะฮะ เอ็กซ์ พี ทำไม่ได้นะฮะ อัดหน้าจอได้แต่ Windows เจ็ด เอ็กซ์ พี ทำไม่ได้นะฮะ อ่าตอนแรกนะฮะมันไม่ติ๊กง่าย เราก็มาติ๊กอันนี้จึ๊กๆนี่มันก็จะขึ้นเลขให้ละ แล้วก็ไปที่ F P S นี่นะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวหรอกฮะ แล้วก็ดูกันตรงนี้กันไม่อันนี้ไม่เกี่ยวดูตรงนี้ ดูเลขตรงนี้นะฮะ ไปบน ล่าง อ่ะ นี่นะ อันนี้ก็หาย อ่าโอเคนะฮะ ผมจะไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันไม่เกะกะ จะไปที่ movie นะฮะ เอ่ออันนี้นะฮะ สตีริโอนะฮะถ้าอันนี้มันจะได้ ถ้าเราปรับอันนี้นะฮะ Windows เจ็ด นะฮะ จะได้ยินทั้งเสียงในคอมและเสียงเราพูดเลยนะฮะอ่า มันจะดีอย่างมาก แล้วอันนี้ ได้ยินเสียงเราพูดอย่างเดียวไม่ได้ยินเสียงในคอม เวลาเราอัดเกมอัดกับเพื่อนอะไรเงี้ย อ่ะเราก็ต้องใช้อันนี้นะฮะ Windows เจ็ด เอ็กซ์ พี ทำไม่ได้นะฮะ ดูตรงนี้มั่ง เอฟ เก้า เริ่มอัดวิดีโอกด เอฟ เก้า เวลาออกจากการอัดวิดีโอกด เอฟ เก้า ต่อนะฮะ กด Full Size กับ Half Size ผมจะเลือก Half Size นะฮะ อันนี้ผม สามสิบ เอฟ พี เอส โอเคเราก็ไปที่ Screenshot นะฮะ Screenshot ผมจะตั้งเป็น เอฟ สิบ นะฮะ เป็นถ่ายรูปภาพของเกมนะฮะ อ่ะแล้วแต่นะฮะ เอาหน่อย เอา JPEG นะฮะ แล้วก็เลือกที่ save อ่ะ เลือกที่ save นะฮะ วิดีโอเลือกที่ save กด เช็คนะฮะ เช็ค แล้วเลือกเอา ไม่ออม save ไว้ที่อันนี้นะฮะ กดโอเคไป อันนี้จะ save ไว้ที่ไหนก็กดเช็คเหมือนเดิม เลือก Screenshot นะฮะ โอเคเราก็จะมาเริ่มอัดกัน อ่ะยกตัวอย่างเช่น Minecraft แล้วกัน นี่มันก็จะเป็นตัวเลขขึ้นอย่างนี้นะฮะ เวลากด เอฟ เก้า ปุ๊บ กด เอฟ เก้า ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นตัวเลขสีเหลืองนะฮะ กด save อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ ออกไป save and quit มั้ง อ่า แล้วก็ มา ทำไมกลับด้านกันแล้ววะ ว่าสงสัยลืมอัดเป็นแนวแล้วมั้ง ไปที่ที่เซฟของเรา My Computer อะไรนะ โปรแกรมไฟล์อะ เฮ้ยไม่ใช่ที่โปรแกรมไม่ใช่ไฟล์ Fraps Movie เนี่ย มันก็จะได้เป็นไฟล์มาแล้ว โอเคเราก็เปิดดูกันที่เราตั้งไว้ปึ๊บ มันก็จะกลายเป็นสีแดงก็คือเริ่มอัดแล้ว แล้ววะโอเคนะฮะ นี่นะฮะ ทุกคนไม่ได้ยินเสียงเราเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์ตั้งโต๊ะนะฮะ
ดูแล้วดู เออนะฮะออกมาแล้วนะคะในไมค์ครับ
มาแล้ว มันจะมี มันจะมีเสียงข้างในเลยนะฮะ ที่เราพูดมันจะมีเลยนะฮะ มันจะมีเสียงข้างในผมพูดจริงนะฮะ อ่ะ จะวิ่งไปไหนก็ได้นะฮะ เนี่ยโอเค โอเคเลิกกด เอฟ เก้า วิธีใช้โปรแกรม Fraps นะฮะ แล้วก็วิธีแปลงไฟล์นะฮะ ดูนะฮะ ดูดู มันวิธีถ้าเราจะเอาลง YouTube ลงใส่มันจะกิ๊กกิ๊ก นี่ M แค่นี้นะฮะ แต่ว่าถ้าอัดคลิปแบบยาวนานนะ อันนี้แค่สั้นๆอย่างเท่านี้เลยฮะ ถ้าแบบอัดคลิปนานๆนะฮะ ก็ประมาณสิบนาทีหรือสี่นาทีเนี่ยแหละฮะ ก็สักประมาณสองกิกหรือหนึ่งกิกเนี่ยฮะ โอเค แล้วก็มาสอนวิธีแปลงไฟล์กัน โหลด Camtasia มาครับ Studio นะฮะ หาโหลดง่ายนะฮะ ถาวรด้วย หาใน YouTube ก็ได้ อ่า ผมจะไม่สอนนะฮะ การลง Camtasia เราเข้าไป เขียนก็ถามอะไรนี่แล้วฮะ ให้เรากดนี่ไป ถ้าเราจะเอาแปลงไฟล์นะฮะ กดอันนี้ไป กดอันนี้ไป แล้วกดโอเคไปนะฮะ ดูที่คลิปมันก็จะเลื่อนตามปกตินะฮะ ถ้าเราจะใส่อะไรนะ annotation ก็ได้ หรือตัดคลิปออกก็ได้นะฮะ แล้วก็กดอะไรอะไรประมาณเนี้ย อ่า แล้วก็ไปที่ถ้าเราจะเอาปล่อยหรือแปลงไฟล์แล้วนะฮะ ก็ไปที่ Product and Share Product and Share นะฮะ อ่ะ แล้วก็เลือก Share YouTube Next แล้วก็ใส่ ไอ ดี ไอ ดี Account ของ YouTube ไปนะฮะ แล้วก็ Password ใส่ถูกต้อง แล้วก็กด next มันก็จะตรวจนะฮะ อ่า ถ้าถูกก็จะให้มาก็ ตอนนี้มันยังไม่ได้เอาลง YouTube ฮะ ใส่ไปห้าห้าห้า ห้าห้าห้า มันจะเขียนว่า error นะ แล้วก็รอมัน มันไม่ได้ error หรอกฮะ มันก็คือการแปลงไฟล์เสร็จแล้ว อ่า รอรอ แล้วก็รอนะฮะ จริงๆมันไม่ได้ไว้แบบนี้อะ ช่วงนี้ไอบ่อยจัง เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพด้วยเนี่ย อ่า รอนะฮะ รอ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  เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ จะเต็มร้อยแล้วฮะ อันบนนะฮะ เต็มร้อยโอเค เขียนว่า upload to YouTube and error uh, or you list and the video did not upload อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือกดทิ้งไปนะฮะ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ ล็อกอินใหม่มั้งนะ เราจะเซฟวิดีโอแล้วลง YouTube กดอันบนสุด แล้วก็เซฟวิดีโอเลย ไหนนะ ไหน ไหน โปรแกรมไฟล์ Fraps Movie หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะฮะ แล้วก็การลงเสร็จแล้วการกลับบ้านแล้วกด no ไปที่ My Computer นะฮะ โอเคแล้วกดดูนะฮะ ดู อันนี้ เจ็ดหนึ่งจุดหกกิก เอ้ย เจ็ดหนึ่งจุดหกเมกนะฮะ ดูนี่ สองจุดยี่สิบสามเมกนะฮะ ต่างกันลิบลับ อ่า เราก็จะดูภาพมันนะที่เราตั้งไว้ ตึ๊บ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ภาพมันก็จะกลายเป็นสีแดงก็คือเริ่มอัดแล้ว โอเค รอแล้ว เราก็ลบทิ้งนะฮะ เพราะเราไม่ได้ใช้ เอ่อ ลบทิ้งไป อ่า วิธีการเอาลง YouTube ก็เน็ตนะฮะ สิบห้านาทีนะฮะ ยี่สิบนาทียังทำไม่ได้นะฮะ ของผมไม่มี ต้องไปลงทะเบียนนู่นนี่ เอา สิบห้านาทีไปก่อนแล้วกัน กดกำลังโหลดแล้วก็ เลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของคุณนะฮะ กดไป แล้วก็เลือกไฟล์นะฮะ <coughs> ที่โปรแกรม Fraps Movie แต่นี้หายไปแล้วนะฮะ เพราะว่าผมลบลบไปแล้ว ถ้าเสร็จแล้วกด Open เลยฮะ Open มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้ อ่า แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ชื่ออะไรไป ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ฮะ สวัสดีครับ